สวัสดีท่านที่กำลังรับชมคลิปทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Jakree Channel นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตมาทำคลิปนะครับ เพื่อขอบคุณลูกค้านะครับ พอดีลูกค้าจากอำเภอแม่สายนะครับได้เห็นคลิปจากการรีวิวของช่องทาง YouTube Channel ของผมนะครับ ก็ได้ติดต่อนะครับ โทรมาติดต่อสนใจที่จะจองรถนะครับทั้งรถ Popz110 แล้วก็ GPX Drone Keyless สีขาวนะครับสองคันนี้ลูกค้าซื้อสดมาเลย แล้วก็ลูกค้าทั้งสองท่านอยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับ ได้ติดตามผมผ่านทางช่อง YouTube ของผมนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับตัวรถ GPX POPZ110 แล้วก็ GPX Drone Keyless 150 สีขาวนะครับสองคันนี้ทางร้านจะจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ ที่สำคัญเราจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจากปกติ ลูกค้าต้องได้จ่ายค่าขนส่ง จากอำเภอในเมืองไปแม่สายจะมีเรทค่าขนส่งอยู่ที่ 800 บาท อันนี้ สิทธิโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดต่อมาทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับ ผมจัดส่งให้ฟรีกันเลยทีเดียวยังไม่พอ แถมฟรีทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ และรับประกันเครื่องยนต์นานถึง 3 ปี หรือว่า 30,000 กิโลเมตรอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเรื่องรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ GPX รถมือ 2 หรือว่าจะเป็นรถ ATV รถ 3 ล้อบรรทุกและรถไฟฟ้านะครับ สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์ 0962503571 ได้เลยนะครับ อันนี้ Jakree ขออนุญาตแจ้งลูกค้าหน่อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ได้ดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ที่ยังเป็นเบอร์เดิมอยู่นะครับ เบอร์ 0962503571 ตอนนี้อาจจะโทรติดต่อไม่ได้นะครับสำหรับแอดไลน์ได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับเบอร์ 0962503571 นะครับ เบอร์ปัจจุบันนะฮะที่ใช้ได้ก็คือ 0661261121 ลูกค้าสามารถติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เช็ครถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลองขับขี่สักนิดน้อยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระยะสั้นนะครับ แค่สนามทดลองหลังร้านนะครับ อันนี้ใช้ระยะทางก็ไม่เกิน 1 กิโลนะครับ เพื่อทดสอบความพร้อมของรถก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ว่ารถมีสภาพสมบูรณ์มากน้อยเพียงไหนนะครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองขับรถ Popz110 ผมรู้สึกได้ว่าตัวรถมีน้ำหนักที่เบามากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของตัวรถโดยรวมจะอยู่ที่ 99 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ส่วนสูงของเบาะเนี่ยครับจากพื้นถึงเบาะนะครับจะอยู่ที่ 760มิลลิเมตรซึ่งของตัวผมนะครับสูงอยู่ที่ 160เซนติเมตรนะครับขาทั้งสองข้างนะครับ ถึงได้สบายนะครับ แต่ก็ไม่เต็มเท้านะครับ แต่สามารถ control ได้แบบง่ายดายเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ของเขา 110 ซีซี 4 จังหวะ 1 สูบโซ่นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ มีเกียร์ 4 สปีดนะครับ ขับขี่สนุกง่ายนะครับ และที่สำคัญนะครับ เป็นระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันมากนะครับ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 35-40 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Popz110 นะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับเริ่มต้นออกรถที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับที่สำคัญไม่ใช้คนค้ำนะครับลูกค้าที่อยู่ในภายในจังหวัดเชียงรายหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ตามนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมยินดีให้รายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งก่อนการขายแล้วก็หลังการขายด้วยและที่สำคัญเรื่องอะไหล่ด้วยนะครับลูกค้าสามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ